สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน วันนี้กับวันที่ 31 เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2563 ครับผม วันนี้ก็สิพาแฟนเพจแฟนคลับมา ชมเบิ่งงัว ที่ผมนำเข้ามาคอกของเจ้าของเองเนาะครับเนาะ ก็มีอยู่3โคมนะครับนี่ตอนนี้ คลิปที่มีแต่งัวสาวกะ แฟนเพจแฟนคลับ มาสั่งเอาไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะก็ยังแต่ ชุดใหม่นะครับบ้าน ที่ผมไปถ่ายทำคลิปไว้แล้วกันได้นำเข้ามาเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็รอส่งครับผมแม่นี่ แม่สาวน้อยเนาะครับเนาะ ก็สิพาเบิ่งงัวแม่สาวกันครับผม งัวสาวน้อยเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่ครับผม นี่มีแต่แม่ลูกลูกแม่อย่างเดียวนะบ้านครับเด้อ นี่ครับลูกสาวเพิ่น ครับแม่เพิ่น จะยืนอยู่หน้ามุมๆนะครับผม ลูกสาวเพิ่นเนื้อหนังบ่ต้องห่วงครับผม เป็นงัวแดงปอดๆเด้อครับเด้อ งัวแดงปอดๆดีเนาะครับเนาะบ่มีสีอื่น มาแจมเลยครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม งัวคมนี่รับประกันทกประกันถอนนะครับเด้อ ลูกเพิ่นได้4 เดือนนี่ครับผม 3-4 เดือนนี่เนาะครับเนาะ4 เดือนเดือนที่4ขาอยู่นี่แหละครับ นั่นนะครับแม่เพิ่น เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นค่อนข้างผอม เพราะว่าลูกเพิ่นดึงนมเนาะครับเนาะหญ้าบ่ค่อยมีครับ แม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยๆบ้านเฮาเนาะครับเนาะไทยใหญ่บ้านเฮา เป็นไทยใหญ่อีหลีครับผม ว่ามันใหญ่ธรรมดาครับ แม่เพิ่นก็เป็นสีแดงปอดๆดีนะครับออก บดๆดีเนาะครับแข้งขาคอเขาดำดี ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแข้งขาคอเขาใบหูก็ดำ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ลูกเพิ่นก็ได้แม่ดี นี่เนาะครับเนาะ เลียนแบบแม่เบิดทุกอย่างอยู่ครับเรื่องบดๆเนาะครับเนาะ พวกนะครับสำหรับหางก็ลากดินดีอยู่แล้วครับแม่นี่ เป็นงัวค่อนข้างผอมเนาะครับเนาะ แม่เพิ่น เพราะว่าทางบ้านผมก็สิบ่ค่อยมีหญ้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าเนื้อหนัง ทั้งต้นโต ทั้งสีเพิ่น ดีเนาะครับก็ผมนำเข้ามาคอกผมนี่ ครับ แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับผม หยุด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  โอ้ย หยุดหยุด นี่นะครับแม่เพิ่น ยังเต็มๆเลยครับผมเพิ่นสีเพิ่นม้วนสดใสนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นแม่เพิ่นบ่ทันพี แต่ว่าเรื่องแดงก็บ่ต้องห่วงครับผมแดงจนซ้ำปื้อๆเพิ่นแหละครับผม หัวนมเพิ่นดีทั้งสี่เต้าเด้อครับเด้องัวแม่นี่ หัวนมดีสี่เต้าอยู่เนาะครับเนาะ น่าเลี้ยงอีกตัวหนึ่งอยู่ครับผมซื้องัวจอยไปขุน ให้มันพี 100% จังได้ก็ได้กำไร100%ครับผม คันแนวนี้เนาะครับเนาะ ถ้าซื้องัวพีมาเลี้ยงให้มันจ่อยครับจังได้ก็ขาดทุนครับผม แต่ว่าคันซื้อแม่ลูกแบบนี้ไปแม่ลูกลูกแม่พร้อมนี่แฮงได้ไว้เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นบ่ทันสมนะครับเด้อ ก็จังไปรอสมเอาเนาะครับเนาะ สำหรับลูกสาวเพิ่นก็นั่นนะครับแดงจึ้งครึ่งครับผม แดงเป็นแดงครับผม แม่นี่เปิดไว้75,000นะครับเนาะ แม่นี่ก็ได้ ฮะลูกชายผม นี่นะครับตัวลูกเพิ่น เนื้อหนังลูกเพิ่นนะครับบ่ต้องห่วงครับผม แข้งขาคอเขาเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับดำ ใบหูดำครับผม นี่ก็แสดงว่าเพิ่นเขาเจ้าสมพอพันธุ์มาดีเติบอยู่ครับผม เอามาคำน้อยนี่เป็นยังไงนี่ มาคำน้อยนี่คำบ่ท่านใหญ่แล้วนี่ครับนี่ เดี๋ยวแม่คมนี่ก็เปิดไว้บ่หลายคือกันเนาะครับเนาะคมนี่ แม่ลูกลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อครับ ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ ใช่บือพึ่งล้นออกนี่ครับ เปิดไว้75ซ้ำกันนะครับนี่ แม่นี่ผมเคยได้ลงเทื่อนึงแหละครับผม สิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นครับผม แม่ลูกตัวนี้นะครับลูกเพิ่นแข็งแรงแหละครับพร้อมสิโชจัดส่งได้เลยเด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับมากะจังโทรมาเนาะครับเนาะ มาคมใดก็จังเลือกเอาเนาะครับเนาะ นี่นะครับแม่เพิ่น ใหญ่ครับนี่ มันออกสไตล์ประมาณไทยๆเฮาเนาะครับเนาะใหญ่ใหญ่เป็นใหญ่ ลูกคนตัวนั้นกับตัวที่3นะครับเนาะ นี่แหละครับผม แข้งขาคอเขา ดำใบหูดำนะครับเนาะ ช่วงต้นโตยาว ยาวเป็นยาวครับผม แฟนเพจแฟนคลับก็สิได้เบิ่งคักแล้วเนาะแม่นี่ สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ สองคมนี่เปิดไว้ซ้ำกันราคาซ้ำกันนะครับเด้อ 75,000ครับผม ประกันให้ทุกตัวนะครับเนาะ ประกันทกประกันถอนประกันหางดกหางมกหางดอกนะครับผม แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็ โทรมาเลยครับผมเดี๋ยวผมสิลงเบอร์โทรไปให้เนาะครับเนาะ นี่ครับสองคมนี่ราคาซ้ำกันนะครับเด้อ ตัวนี้ลูกแม่ ตัวนี้ลูกผู้ครับผม ลูกคนก็ตัวนี้น้อยนอนเอกแรกอยู่หันนะครับผม กะที่พามาเบิ่งแม่ลูกสามตัวบันครับผม แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะเบิ่งท่าเพิ่นนอนก่อนครับเดี๋ยวผมค่อยสิ ให้เบิ่งตอนเพิ่นลุกขึ้นเนาะครับเนาะสามแม่ลูกนี่ครับผม สามแม่ลูกนี่ แม่เพิ่นทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นพร้อมที่ผสมนะครับเด้อ <coughs> นี่นะครับลูกตัวใหญ่เพิ่นเนี่ยครับผม ลูกตัวน้อยเพิ่นได้3 เดือนนะครับแม่เพิ่นก็ มีอาการติดสัดแหละครับผมบ่ทันได้สมนะครับเนาะ ก็เป็นโอกาสดีเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับที่อยากได้ งัวแม่พันธุ์ที่ไปผสมพ่อพันธุ์เองเนาะครับเนาะเลือกคัดเลือกพ่อพันธุ์เองก็เป็นโอกาสดีครับผม ยกชุดนี้ไปสามแม่ลูกเนี่ยครับผมได้การเลยครับเนี่ย ไปทีเดียวก็ได้สมพร้อมกันโลดเนาะครับเนาะ นั่นนะครับลูกเพิ่นลูกระบานครับ ลูกเพิ่นเป็นงัวสาว นี่ตัวแรกของเพิ่นนะครับลูกแรกเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ ลูกที่สองเป็นตัวผู้ครับนั่น นอนเขียวเอียงยืนเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไล่ แม่เพิ่นลุกขึ้นให้เบิ้งเนาะครับผม นี่นะครับคมนี่เนาะครับเนาะสามแม่ลูกนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นพร้อมที่ผสมเนาะครับเนาะผมเปิดไว้ที่130,000นะครับเด้อ130,000 บาทครับ เรื่องแดงไม่ต้องห่วงครับผม เรื่องแดงนี่ก็บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะ เรื่องสีแก้มก็บ่มีครับผม นั่นนะครับลูกสาวเพิ่นไปแล้วครับผม เดี๋ยวสิไล่แม่ให้เพิ่นลุกขึ้นให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็มีอาการติดสัดแล้วครับผม เมื่อเพิ่นออกแล้วเนาะครับเนาะลุกลุก ลุกเดี๋ยวขี้ข้านแท้ได้เนี่ย ลุกขึ้น ลุก ลุกโชว์ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย คุณนะครับเมื่อเพิ่นออกเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ ที่ผมนำเข้ามาพอดีครับผม เมื่อเพิ่นออกเมื่อวานนี้ครับ ถ่ายอีกรอบนึงพอดีได้ผสมพอดีแล้วครับเนี่ย นี่นะครับแม่ลูกสามตัวนี้แหละครับผมเปิดไว้ที่130,000 บาท ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่ครับแม่ใหญ่เพิ่นลูกแรก ลูกตัวที่สอง นี่ครับลูกตัวที่สองเพิ่น เป็นงัวยังสาวอยู่เนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกยาวไก่อยู่ครับผม นี่ครับตัวนี้เพิ่นเป็นตัวผู้ด้วยครับเด้อนั่น นี่ครับลูกซ้ายเพิ่น นี่นะครับเย่เพิ่น ไปหาเย่นะครับ นี่นะครับสามแม่ลูกนี่นะครับ ทั้งแม่สาวของเพิ่นนี่ก็พร้อมผสม ทั้งแม่ใหญ่เพิ่นก็พร้อมผสมนะครับเด้อ เป็นโอกาสดีสำหรับแฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ที่ไปคัดเลือกพ่อพันธุ์เอาเอง ซื้อไปสามมื้อดนก็ได้หาครับเนี่ย ไปผสมกับเป็นหาโลดเนาะครับเนาะ แล้วบักเถิกน้อยเนี่ยครับลูกสุดท้องเพิ่น แม่นี่กับตัวใหญ่เนาะครับเนาะลูกแรก บักเถิกน้อยนี่ก็ตัวสองครับผม นี่ครับแม่ใหญ่เพิ่น เปิดไว้ที่130,000 บาทครับผมราคานี่พอฟังอยู่ครับผม แม่เพิ่นค่อนข้างผอมเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นกำลังดึงนมนะครับ ราคาพอฟังอยู่ครับผมราคานี่นึกว่าแฟนเพจแฟนครับ เปรียบเทียบจังตลาดเบิ้งสิเนาะครับก็โทรหาผม ว่าราคานี่พอต่อรองได้แน่บ่นอท่านต่อรองได้ครับผมบอกตรงนี้เลยเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ดีขึ้นก็นั่นก็คือผมจัดส่งให้ได้นะครับผม นี่นะครับสามแม่ลูกนี่ครับผม ที่อยู่ในกล่องนี่เนาะครับสามแม่ลูกนี่ครับผม130,000 บาท ราคานี่พอนี่ส่งให้จัดส่งให้ได้พร้อมนะครับเด้อ ส่งกับตัวผมเองนะครับไปส่งให้เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็ฝ้าวโทรมาครับผม ถึงสามคมนี่ แฟนเพจ FC มาคมใดก็เลือกเอาได้เลยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับสามแม่ลูกนี่แหละครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สนใจคมใดหรือว่ามักตัวใดก็โทรมาครับผม รับประกันให้ทุกตัวนะครับเนาะ ประกันทกประกันถอนประกันหางดอกหางดอกหางหมกหางดอกเนาะครับเนาะ ค่าทกค่าถอนครับผมประกันให้ คลิปนี้กับผมขอจบคลิปไว้ช่วงนี้นะครับเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ